สำหรับสายสะสมรถสปอร์ตไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ Audi TT 45 TFSI Quattro Model Year ปี 2021 ค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเรามีราคาพิเศษห่างป้ายแดงล้านกว่าบาทเลยนะคะ กับราคา 1,949,000 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับ Audi TT 45 TFSI Quattro S-Line Model Year 2021 คันนี้นะคะ ก็ได้มีการอัปเกรดเครื่องยนต์มาใหม่นะคะ เพิ่มเติมแรงม้ามาให้ที่ 245 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร แล้วก็เป็นระบบ Direct Injection Turbo ค่ะ แรงบิดที่ 370 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะไฟหน้านะคะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนจากโฉมเดิมมาใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED เต็มระบบแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้รวมมีระบบ Cornering Light มาด้วยนะคะ เมื่อขณะที่ ผู้ขี่ขับเลี้ยวนะคะ ไฟก็จะเลี้ยวตามองศาการเลี้ยวนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีที่ฉีดล้างไฟหน้ามาให้ด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ ในส่วนของสปอยเลอร์หลังตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังแบบอัตโนมัตินะคะ อันนี้เขาจะเปิดปิดเองได้นะคะ ในความเร็วที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ sequential นะคะ รวมถึงไฟเลี้ยวที่เป็น sequential แบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ Quattro นะคะผู้ชม ในส่วนของ Quattro ก็จะเป็นระบบการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะสำหรับ Audi TT คันนี้นะคะ เป็นรุ่น S-Line แน่นอนค่ะ เขามีชุดแต่ง S-Line มาให้ทั้งคันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาถึงจุดนี้เลยนะคะท่านผู้ชมสะดุดตามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเอกลักษณ์ของ Audi TT เลยค่ะ ก็จะเป็นฝาถังน้ำมันสีโครเมียมงามๆแบบนี้เลยนะคะ มาถึงภายในกันบ้างนะคะสำหรับ Audi TT คันนี้นะคะ ดีไซน์พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยตัดแบบนี้เลยนะคะ เป็น D shape คว่ำนะคะก็เป็นดีไซน์สไตล์สปอร์ตนะคะท่านผู้ชมเป็น 3 ก้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ในส่วนของระบบ Entertainment ระบบเครื่องเสียงมีการเพิ่มเติม ในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto เข้ามานะคะ และการแสดงผลต่างๆ ในส่วนของ Entertainment นะคะ ก็จะมารวมแสดงผลใน Cockpit อันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถปรับโหมดการขับเคลื่อนนะคะ Drive Select นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Efficiency นะคะ Comfort นะคะ Auto นะคะ Dynamic หรือว่า Individual ก็ได้นะคะ และยังเพิ่มเติมระบบการขับเคลื่อนนะคะ ด้วยเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 Speed ด้วยค่ะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนั่งนะคะ แน่นอนทีเดียวนะคะสำหรับรถสปอร์ตนะคะเขาก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับ Alcantara แบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ และเบาะก็ยังสามารถพับได้ด้วยค่ะท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นรถสปอร์ตหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมมากเลยนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญนะคะ คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ กับคุณภาพคับแก้ว ในรถสปอร์ต Audi TT คันนี้ค่ะ ในราคา 1,949,000 บาทเท่านั้นนะคะ
Dizzy dash, live up, Bruce, what you Stop talking, just get up my sight.